มาส่งกับประเจศสงบ้านเดน้องนลือยู่มาส่งปฏิกาเลยฟ้าเมื่อวานการมันสัมยังใหม่ก็หน้าตาขเจ้าเจ็ดมงเกือเจ้ากระ่เจ็ดมงเกิเจ็ดมงเกิประมาณเจ็ดมุ้งเจ็ดม้งนี่กห้าไปซถุงหลสวอย่างนั้นมดผมว่าเอาปอน่อหาไปกี่วันหาไปได้สามคืนสี่วันห วันอนยจวันไหนเืนายจะวันที่สิบสี่เขียงไปสิบเจ็ดเจ้าหสุเจเีใจนะขอคุณผู้คนทีตัวตามหาทุกผู้คนุกเดอนนะเลายหัวหนอกลายหัวเป็นออมไม้ีะอืมาหัหงหลังพุทธคยยอย่าเพลกนี่เนอกหัวนางเขียงก่อนวันดรอนนี่ยเจงไปไป่ายอ

ไป่ยลไปพดที่ไหนเนี่ยขักไหนเนี่ยขักสามพังไปเลยเลยนะได้กินข้าวกินน้ำมั้สี่วันส่อนทั้งข้าวทังน้ำเอะเออเราไปดูพกก่อนเรายงมียมโไหนก็สิเต่าอาบ้านไหนก็ล้ก็ปีานี่แหลปีนังได้เกิดปงได้เกิดก็นี่อยู่กานมี

với Nó chớ ăn Chớ cuốn nè Là cả chuột châu quần cả ừ. má ừ. nó ừ. nó ừ. nó ra đọc má và thảm mà cá cái này mà cá cá và em bị mày cái phần nón này khác này mày